ก็เข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการไฟเย็นพบประชาชนครับเชิญป่าจอมครับ
ประชาชนนะครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็ ยังอยากชวนคุยกันเรื่องนี้เหมือนกันว่าเรื่องการวิพากษ์เกี่ยวกับกรณีว่าเอ๊ะพระบรมขึ้นหรือว่าสมเด็จพระเทพขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเอาเข้าจริงในแนวทางของแดงใต้ดินหรือว่าทางวิทยุใต้ดินส่วนใหญ่เองก็ไม่ได้มีใครเสนอตรงกันนะรวมถึงแม้แต่ในข้อมูลของ
อ๋อ ผมไม่ว่ามันไม่ใช่การเสนอนะป่าจอมมาว่าเขาวิเคราะห์
คือ
แบบของใครของมันมากกว่า
ของใครของมันซึ่งจริงๆก็ต้อง
วิเคราะห์ก็คือมโนนั่นแหละ
พี่ขุนทองมีอะไรชี้แจงไหมว่าไอ้เรื่อ
เขาก็คือมโนเลยเหรอครับ
เอาก็ว่าจริงไหมล่ะ
งรายการเมื่อกี้
มันเป๊ะไหมล่ะ
ในหน้าที่ของพิธีกรหรือว่ารูปแบบความเห็น
เพดานมันต่างกันวิเคราะห์กับมโน มโนนี่ความเป็นจริงประมาณ 2% แต่วิเคราะห์นี่ความเป็นจริงมันก็ 70-80% ใช่ไหมล่ะมันก็แตกต่างกันตรงนี้
อ่า ครับ
แต่ถามว่าจินตนาการไหมมันก็มี
แต่ทีนี้แต่ละคนก็ มีฐานข้อมูลไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ว่า
ชุดข้อมูลไม่เหมือนกัน
ไอ้การทำหน้าที่ของทางชาแนลเราก็คือแต่ละคนจะเสนออะไรมาก็ได้
ก็เรื่องของเขา
ก็เรื่องเหมือนแต่ละคน
ก็เรื่องของเขา
ซึ่งเราก็ทำหน้าที่ว่าเฮ้ยคุณเสนออะไรเรามีคำถามจากตรงนี้มีข่าวลืออย่างนี้มาตรงนี้มีคนเสนออย่างนี้มาเราก็เอามาถามไม่ได้แปลว่าเราเห็นด้วย
หลายๆ
เออ
ใช่ใช่
รวมถึงที่อาจารย์เคยมาจัดผมว่าเฮ้ยคุณช่วยโปรปกันได้สนามหลวงทั้งนั้นที่บางเรื่องผมโคตรจะแบบเป็นคนขัดคนแรกเลยนะ
เหนือสิ่งใดอาจารย์บางทีบางครั้งอาจารย์ใช้คำว่าเราเป็นกระบอกเสียงให้พวกมโนอะอะไร
คือ
อืม
ทำนองนั้น
เราบอกเลยว่าถ้าอาจารย์โฟนเข้ามาเราก็เป็นกระบอกเสียงอาจารย์คือ
เอาจริงๆเป็นกระบอกเสียงให้มโนมันก็ใช่นะแต่ปัญหาคือก็กระบอกเสียงให้หมดแหละใครอยากพูดอะไรก็พูด
มันก็ นั่นให้หมดแหละใครอยาก
ก็บอก
แต่
พูดอะไรก็พูด
ไงก็นั่น
ว่า
ผู้ลี้ภัย
ไง
แต่ละคนก็รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดแล้วกัน
อยากพูดอะไรก็พูด
ผมโพสต์ไปแล้ว
อืม
ใครก็เห็นว่าผมโพสต์แบบนี้ไปแล้วใครพูดอะไรก็รับผิดชอบกันเอาเองผมมีหน้าที่ให้ท่านบรรดากูรูทั้งหลายเนี่ยท่านเขาไม่รู้จักวิธีการสื่อสารโลกโซเชียลไง
อืม
เขาทำ YouTube กันไม่เป็น ให้ทำยังไงอ่ะ
ครับ
ให้ทำยังไงเราทำช่องทางให้ผู้ลี้ภัยที่เขาไม่มีเสียงเขาโดนไล่ล่าโดนอะไรมานี่คือเราไม่ได้ไปจำกัดว่าเขาจะต้องเชื่อเหมือนกันหมดจะต้องคิดเหมือนกันหมดแต่ละคนอาจจะไปลี้ภัยคนละประเทศอาจจะมีข้อมูลคนละอย่างคือ
เออ
ครับ
เราทำหน้าที่ของเรานะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราไปเชื่อตามทุกๆคนที่นำเสนอ
อืม
ไม่งั้นเราตายห่าหมดเจอ 5คนเสนอ5 อย่าง
ซึ่ง มันก็เป็นฐานความคิดแต่ละคนที่ตัวเองถูกปลูกฝังมาหรือใกล้ชิดมาหรือได้รับข้อมูลข่าวสารมามันก็เป็นอยู่ในฐานความคิดของแต่ละคนไป
ครับ
ครับซึ่งเราโอเคนะว่าที่อาจารย์สมศักดิ์ก็วิจารณ์มาก็อาจจะก็ถูกคือ
ถูก ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ถูก
อืม
ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ถูกซึ่งเราก็โอเคว่าจริงๆถ้าอาจารย์สมศักดิ์จัดรายการกับทางสถานีเรื่องนี้เราก็อาจจะพูดแบบคล้ายๆรูปแบบกันว่าเราสงสัยอะไรเราก็
ชวนมาเป็นปีแล้ว
เออเออเออ
มาถามแค่นั้นแหละ
ผมชวนมาเป็นปีแล้ว
ก็เขาก็นานๆโฟนอินเข้ามาก็ดีนะเออแต่นานๆทีไง
ครับ
นานเกินนานจนลืมจนครั้งล่าสุดนี่ไม่ได้คุยกันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แล้วก็จริงๆ จริงๆ บอกทาง ผู้ติดตามรายการก่อนว่าอย่าไปโกรธแกอะไรขนาดนั้นคือ
ไม่ได้โกรธ
ครับ
ที่แกวิพากษ์เนี่ยคือหนึ่งเลย แกยังคาดหวังไงถ้าแกไม่คาดหวังแก
ครับ
เออ
ไม่วิพากษ์แล้วแ
ใช่ใช่ใช่
เออแกก็ไปแล้ว
กทิ้งไปนานแล้วถูกปะคือการที่แกยังวิพากษ์แกยังติดตามและคาดหวังอยู่
เออ คือถ้าจำไม่ผิดแกโทรมาหารายการเราล่าสุดตอนประมาณ6 ตุลา
ใช่ใช่ใช่6 ตุลาคุยโทรหาพี่วัดคุยกันเรื่องพี่วัด
ครับก็คือ เข้าใจทั้งทุกฝ่ายนั่นแหละแต่ว่าก็อยากให้มองว่ามันเป็นหน้าที่ส่วนกลางที่เราเปิดพื้นที่ให้
ครับ ครับ
คนที่ไม่มีเสียงเขาได้มีเสียงไม่ว่าเขาจะคิดแบบไหน ช่างเขาเถอะเราไม่ได้บอกว่าไปเห็นด้วยกับทุกคนทุกข้อเสนอไง
ใช่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าผมจะไปเห็นด้วยกับทุกคน
ครับ
โอเคอยู่ในเชิงพฤตินัยอ่ะมันเหมือนสนับสนุนแต่โดยจิตใจแล้วเราไม่สามารถไปก้าวก่ายมันเป็นพื้นที่สิทธิ
เป็นพื้นที่ที่เราเปิดไว้ให้ทุกคน
เสรีทางความคิดไงการพูดการสื่อ
เปิดเสรี
เปิดเสรี free speech
เปิดช่องทางให้เฉยๆ
ครับครับครับ
ครับ
อืม
คุณจะมาเชียร์เสียยังได้เลยมันช่องทางผมใครจะมาบอกผมเดี๋ยวมันเกี่ยวสัญญาณให้มาเลย
มาเชียร์เสียก็ได้ ครับ เดี๋ยวเกี่ยวสัญญาณให้แต่คุณต้องรับผิดชอบนะถ้าเกิดใครมาวิพากษ์
เออ
ครับ
คุณก็ต้องโต้ของคุณให้ได้อะไรกันนะเหมือนกันผมจัดรายการกับลุงสนามหลวงไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์สมศักดิ์จะมาบอกโอ้
เทสายแบบบัน
คุณเป็นเท็กซัสแบบวันเวมาเป็นหน่วยพรอพากันด้าให้ลุงสนามหลวงไม่ใช่นะครับ
ครับครับครับ
ถ้าฟังดีๆไอ้ประเด็นต่างๆบางทีผมย้อนถามอะไรตรงนี้มันก็เป็นรูปแบบเดียวกันกับที่อาจารย์ย้อนถามคนอื่นๆนะ
ครับ เนี่ยจริงๆรายการอย่างของแยมใช่ไหมที่โฟนอินเนี่ยใครนะฟันธงใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ เออ
เป็นอีกฝั่งหนึ่งเลยนะก็ยังเปิด
โอนอินคุณฟันธง
เปิด
อ่า
แล้วจะบอกว่าอ้าวถ้าเกิดไปอกับการสนทนากับคุณฟันธงอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดเหมือนกันเหรอ
มันไม่สนุก
อ่
ไม่ใช่
คิดเหมือนกันก็ไม่
า
มันก็ไม่สนุกไง
สนุก
อืม
ถึงบอกไงรายการเรามันรับทุกหลากหลายความคิดค่ะป่าจอม
ลุงสนามหลวงครับ
ต้องเรียกว่ารายการของสถานี
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยพอเราเกริ่นถึงเรื่องว่าในขบวนของรูปแบบการที่ไม่
ครับ
เสนอ
เอารูปแบบรัฐแบบเดิมเนี่ย มันก็หลากหลายลุงสนามหลวงคิดว่า มันจำเป็นต้องมีความเป็นเอกภาพมาถึงจะเปลี่ยนแปลงสำเร็จ
แม้กระทั่งอย่าว่าแต่เรื่องว่าจะเดินแบบไหนเลยเอาแค่ว่าสาธารณรัฐหรือสหพันธรัฐอันนี้ก็ยังไม่เห็นไม่ลงไม่ตรงกันละ
ใช่เอาง่ายๆผมยังเห็นไม่ตรงเลยผมยังคิดว่า
อืม
เอาแค่นี้
ผมเอาสหพันธรัฐลุงสนามหลวงจะเอาสหพันธรัฐก็แล้วแต่ก็
ก็นี่ไงประชาธิปไตยไงใครมีดีอะไรก็มาย้อนมาแย้งมาคัดมาค้านกันเชิญคุณ
เออเออ ครับ
ซึ่ง
ลุงครับ
ครับ
คุณลุงครับ
เมื่อกี้มีประเด็นอะไรที่จะพูด
ที่ถามลุงว่าจำเป็นไหมจะต้องความเห็นตรงกันหมดหรือว่ามีแนวทางเหมือนกันหมดฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนรูปแบบอะไรพวกนี้ถึงจะทำ
ใช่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 
อ่า
สำเร็จ
เรากำลังอยู่สู้กับระบอบที่มันมีมานาน นะ ไอ้ระบอบตรงนี้เนี่ย สรุปเป็นคำสามคำที่คุณวาสนานานุ่มเขาเคยพูดนะครับ ว่ามันลับลวงพลาง เรากำลังสู้กับคนที่เขามีประวัติการต่อสู้มานานเขาเป็นมืออาชีพ ถ้าเป็นภาษาบูลิมก็เรียกว่าเป็นจอมมารขมังเวท ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในคำว่าลับลวงพลางนี่เขาใช้ทุกวิธีครับ
ฮะ
เขามีลูกล่อลูกชนมีข่าวลวงมี IO Information Operation ก็คือสงครามการข่าว
มันคือสงครามการข่าว
แล้วเขาเล่นทุกเม็ดน่ะคุณดูตอนนี้คุณดูทีวีดีๆร้องเพลงนี่เด็กครับเด็กที่เพิ่งพูดได้นะ เด็กเนอร์เซอรี่ 4-5 ขวบมาร้องเพลงรักในหลวงในหลวงเป็นคนดีคือพูดคำแรกคือในหลวงต่อไปไม่ต้องพูดแม่หรอกคำแรกคือในหลวง เรารักในหลวงในหลวงเหนื่อยยากคุณดูเด็กร้องเพลงนะ เพราะฉะนั้น มันเป็นปฏิบัติการวิทยาที่เขาใช้อยู่การข่าวก็เหมือนกันครับ เขาแทรกซึมเข้ามาขนาดคอมมิวนิสต์ยังรักษาพระองค์จะไปเหลือใช่ไหม ใช่ป่ะคอมมิวนิสต์แท้ๆนะมันฆ่าพวกมึงยิงกันใช้ไปปวงนะมารับใช้เขา โดยมีสุจุลานนท์ไปคุมทั้งนั้น แล้วมันประกอบกับอารมณ์ความรู้สึกที่เรามีทางเลือก คนชั้นกลางนักการเมืองอย่าไปว่าครับ เขาหวั่นไหวอยู่แล้วอะเอาง่ายๆแม้แต่คนที่หนีมานะ ไอ้พวก1-2อยากดังมึงรู้ไหม ทำให้กูเดือดร้อนคนกดไลค์กดแชร์ติดคุกในเพราะพวกมึงใช่ไหม คือขอโทษนะครับหนีมาแล้วไม่คิดจะสู้หนีมาแล้วยังบอกว่าไอ้พวกที่สู้นี่แม่งปากหมา ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ลุงก็ไปอย่างนั้นก็ไม่ถูกเขาอาจจะเดือดร้อนจริงๆก็ได้
มันพูดอย่างนั้นจริงๆมึงอย่าเถียงเลยว่ามึง
พูดจริงก็อาจจะมี
ยกเว้น ในจอไม่พอเนี่ยโอเคหน่อย
ผมก็อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้
ใช่ มันไม่พูดหรอกถ้ามันพูดไม่กล้าจัดรายการนี่หรอก
อ้าว
มึงอย่ามากระแดะทำเป็นคนดีหน่อยเลยว่า คือประเภทว่าไม่สู้และยังสนับสนุนให้เกิดความหวาดกลัว แล้วก็เที่ยวแปะครับ ตอนนี้มันจะส่งมาเจรจากับรัฐบาลอะไรจะส่งตัวกลับอีก3 วันกลับแน่ๆเลยละงานนี้สมน้ำหน้าเสียกระทืบแน่ๆ ทำผิดอะไรก็ได้ยกเว้น112มันมีด้วยเหรอวะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกมันไปทางนั้นครับเพราะว่ามันง่ายไง ถ้าผมพูดว่าเสียเนี่ยอยู่ข้างเราครับ ผมก็ไม่ต้องมาจัดรายการมันง่าย
ง่ายเลยสบายเลยใช่ไหม
ง่ายจบดิก็รอมาดิ
ก็ไม่มีรายการแล้วนะ
จะมีไปทำไม
คือนักจัดรายการคนอื่นยังมองว่าเสียคือความหวังนี่มันคือยังไง
ความหวังของศรีรัตน์หรือความหวังของใคร
<laughs>
ไม่ศรีรัตน์คุณเมียมาได้แท้มีลูกกับมันชื่อทีปังกรเนี่ยมึงว่ามันหวังไหมไอ้ศรีรัตน์หวังไหมหรือพ่อตาแม่ยายติดคุกหวังไหม
อืม
หรือไอ้พงพัฒน์ อะไรวะ
ฉายพันธ์
ชัยพันธ์มึงหวังไหมฮะ ท่านไปติดคุกสัก2 ปีเดี๋ยวข้าพเจ้าได้เป็น รัชกาลที่10ข้าพเจ้าจะปล่อยมึงเชื่อมันเหรอ ไอ้หมอหยองเชื่อมาแล้วแล้วเป็นยังไงเฮ้ยหมอหยอง เสียไม่ได้ทำหรอกหมอหยองนี่ไอ้นู่นเว้ย
อืม
อนุพงษ์เผ่าจินดากระทืบอมเงินเสียไป100 ล้านใส่ร้ายเสียแล้วแต่มึง
ครับ
คือสมมุติว่านะหมอหยองมันถ่ายเงินให้เสีย และอนุพงษ์ไปเก็บมันนะไอ้เสียปกป้องไม่ได้ใครจะเป็นลูกน้องไอ้เสียจริงไหม
ครับ
เฮ้ยเสียคุมหน้าเด็ดขาดเว้ยไม่งั้นเสียมันจะไปปลดทีทรได้ยังไง ปลดอะไร กึ่งปลดนะจิยุอิสางกูได้ไงเสียมีอำนาจพระราชบัณฑูรใช่ครับ ถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้ามเสียผมจะให้เสียมันปลดนะ มันเป็นการสร้างศัตรูมึงไปปลดคนของ พ่อมึงคุณถามว่าใครยาวกว่ามึง เฮ้ยเสียมีคนของเขามันจะมีก็มีไปดิ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เรากำลังทำสงครามกันอยู่ มันใช้ทุกรูปแบบครับคุณต้องก้าวข้ามทักษิณถ้าคุณประชาธิปไตยคุณต้องตรงนี้ก็แล้วแต่คุณจะพูดแต่ผลออกมาคือทำให้เราแพ้ลวนครับ ทักษิณไปสู้ไปทำไมเนี่ยสู้ไปแล้วทักษิณได้ประโยชน์ก็คือลวนน่ะ แม้แต่คำว่าเหมาเข่งคำว่าสอดไส้ก็คือคำพูดของศัตรูนะ วิจารณ์ได้ครับแต่ว่ามันได้อะไร มันทำให้เราแพ้อยู่แล้วนะ แพ้หนักเข้าไปอีก ประเทศไทยทักษิณบอกว่า จับมือกันดีๆคนไทยไม่รู้จะแข่งเกาหลีชนะเขาหรือเปล่าประเทศไทยเราเนี่ยไอ้นี่มาแตกแยกเป็นเหลืองเป็นแดงอีก แล้วในแดงก็ยังทะเลาะกันอีกครับแดงใต้ดินแดงไม่ใต้ดินเอาเจ้าแมวเจ้า มันมีอนาคตตรงไหนกูถาม เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เราต้องการอาสาสมัครครับ ถ้าพูดหยาบๆภาษาอเมริกาสมัยก่อนก็คือว่า พลเรือนอาสาสมัครติดอาวุธนะ ไปสู้กับเขา มันต้องการคนที่ไปสู้ไปล้มไอ้คนที่ปัญหามากๆเก็บไว้ก่อนครับ คุณจะโลเลคุณจะไปเชื่อรับลวงพรางก็แล้วแต่คุณนะ คุณจะเชื่อเดี๋ยวไอ้สนามหลวงหน้าแหกแน่ๆหน้าแตก1 ธันวาเสียมาแน่ ผมจะแตกก็แตกแล้วถ้าคุณเตรียมให้พร้อมมันแตกตรงไหนวะ
อืม
ร.6บอกแม่หวังต้าสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสันศัตรูกล้ามาประจันจากอาสู้ลิปูสลาย คุณต้องเตรียมรบให้มันพร้อมครับ มึงจะแตกไม่แตกกูก็ชนะมึงจริงไหม มึงไม่แตกกูก็ชนะมึงแตกยิ่งชนะอย่างไรแล้วมันจะเสียอะไรวะเฮ้ย มึงอย่าเตรียมไปเยอะนะ ไอ้จอม ไอ้นี่มันแรงไม่มี12 ยกมึงเตรียมแค่8 ยกพอ รับรองมันต่อยไม่เคยเกิน7 ยก วันนั้นมันเกิดต่อยเกินทำไง
ก็สวย
สวยดีครับพี่ การซ้อมมีแต่ซ้อมให้มันเกินจริงไหมฮะ
ซ้อมให้เยอะกว่าที่ไปลงแข่งจริง
ซ้อมให้เยอะกว่าที่จะต้องแข่ง มึงไปเตะบอลเนี่ยขอโทษนะครับมึงกล่าวว่าชนะในเกม60 นาที90 นาทีฮะ90 นาทีไม่ต้องหรอกแล้วแม่งต่อ มันต่ออีกเท่าไหร่ว่า30 นาทีมันก็ไต่หายิงลูกโทษอีก เขาซ้อมขนาดยิงลูกโทษจริงไหมจอม
ฮะ
ระดับโลกซ้อมยิงลูกโทษครับเขาซ้อมขนาดว่าในเวลาเสมอนะ45 45 90เสมอต่อครึ่งชั่วโมงกูก็ซ้อม ยิงลูกโทษกูยังซ้อมเลย แล้วมันจะเสียหายอะไรวะเฮ้ยอย่าไปซ้อมเปลืองแรงมันเรื่องของคนขี้เกียจครับ เชียร์เสียนั้นมันง่ายจะไปมีอะไร ผมวิเคราะห์ได้ครับ
ถ้าเชียร์แล้วจะจัดรายการทำไมเขาก็รออย่างเดียวเหรอ
คนของเสีย เชียร์แล้วก็แพ้เชียร์แล้วก็ตาย แล้วมึงเตรียมให้มันเกินมันเสียหายตรงไหนวะฮะกูถามมึงกูก็ไม่เข้าใจ จะไปเถียงกันทำไม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ผมไม่เถียงแต่เราไม่รู้ช่างแม่มันกูล้มมึงอย่างเดียวเฮ้ยไม่ได้หรอก เขาเป็นแนวร่วมไปร่วมกับคุณนี่ผมไม่ร่วมด้วย ยังไงผมก็ไม่ร่วมเพราะว่า คุณต้องแยกให้ออกว่าคนดีคนพาลนะ อะเสวนางจะพาลนังเอตมังคลวุตตมังครับคนพาลอย่าไปเสวนา กูถามว่าคำไอเสียเป็นคนพาลไหมเป็นนะว่าถ้าบอกเป็นมิตรเป็นคนดีเป็นสัตบุรุษมันก็ไปอยู่กับมันที่กูไม่เอา มันง่ายๆ ขอโทษนะครับคนเหี้ยโจรเนี่ยมึงไปคบกับมันนะฮะ ข้าจะเป็นคนดีก็ได้นะจอมนะอย่าไปว่าเขานะ
เฮ้ย
มึงก็ไปดิ
ที่อักษะนี่เขาสวมเสื้อเรารักพระบรมเต็มไปหมดเลยไปว่าเสื้อแดงเขาอย่างนั้นได้ไง
เออ เขาให้เราไปชุมนุมข้างหน้าถนนอักษะนะ
นี่
บรมนี่มันเขียน
ลุงก็
ตกก็เปล่า
ครับ
บรมมาเฮียป่ะหรือบรมอะไร
เฮ้ย
ลุงก็แต่จริงๆถ้าพูดถึงในทางการเมืองก่อนรัชสมัยที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ค่อยยุ่งกับการเมืองเท่าไหร่ไง
มึงพูดเองเออเอง มันไม่ยุ่งครับพวกมันถึงไม่เอาไงมันถึงไม่ได้เป็นร.10ถ้ามึงยุ่งมึงได้เป็นไปนานแล้ว
เอาเหรอ
ถ้ามึงขยันเหมือนไอ้ทอมนะ มึงได้เป็นไปนานเพราะมึงไม่เอาอะไรเลยแล้วทำไมกูต้องให้มึง
เฮ้ยนี่เราจะไปสรุปว่าเขาไม่เป็นเพราะว่าโดนในนี่ก็ไม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
มันอาจจะทั้งหมดแหละครับนะ
เดี๋ยว1 ธันวาเนี่ย
ผมไม่อยากจะเถียงประเด็นนี้อาจจะใช่ไม่ใช่ผมเถียงว่ามึงจะเป็นยังไงมึง
นี่
โอเค
ออกซ้ายออกขวากูกระทืบมึงอย่างเดียว
อืม
กูซ้อมมานี่นะขอโทษมึงยังไงนะมึงมาทั้งคู่กูชกมึงกระเด็นทั้งคู่แหละครับนะทั้งพี่เลี้ยงทั้งพี่ไม่เลี้ยงนี่แหละฮะ
ครับ
ไม่จะไปยุ่งอะไรกับมัน ปัญหาทุกวันนี้อยู่ที่ฝั่งเราไม่อยู่ที่ฝั่งมัน
เราทำไง
ฝั่งเราไม่พอฝั่งเราคนเยอะใช่ไหมเยอะครับทำไมเลือกตั้งทีไรก็ชนะเฮ้ยไม่ได้เลือกตั้งชนะเขาไม่สงบ
ครับ
มึงไปบอกกับไอ้ทรัมป์กับไอ้คลินตันเนี่ยมันฮะ ใช่ป่ะมันไม่สงบเพราะมันมีทหาร ถ้าทหารเป็นประชาธิปไตยทหารคือรัฐบาลพลเรือน ตอนนี้นะครับ คุณไปอ่านข้อเขียนคุณใบตองแห้งนะ เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุข กษัตริย์มีหน้าที่ยิงหลัง14 ตุลานะ ก่อนหน้านี้ทหารคณะปฏิวัติสฤษดิ์ มันไม่ได้มีพระปรมาภิไธยมันออกเองประกาศคณะปฏิวัติ
อ๋อ
ฮะมันมามี43 ปีมานี้
ครับ
แล้วคณะราษฎรเนี่ยทำให้สถาบันกษัตริย์เข้มแข็งขึ้นเพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะมันใช้คำว่ามีกษัตริย์เป็นประมุขกษัตริย์ไม่ได้ใช้อำนาจเอง สมัยร.7กษัตริย์เจอใช้อำนาจเองกษัตริย์แม่งเลออฟ
อ๋อ
กษัตริย์ชนเองกษัตริย์เลยพัง คณะราษฎรเนี่ยเอากษัตริย์ไปใส่เกราะไว้ครับ อ้างว่ามีกษัตริย์เป็นมุขกษัตริย์ไม่รู้เรื่อง ลงพระปรมาภิไธยดีไม่ดีไม่ต้องโทษรัฐบาลใช่ไหม
อืม
ตอนทุกวันนี้ถ้ารัฐบาลพวกมันก็ไม่เอาเรื่องรัฐบาลฝั่งตรงข้ามมันก็เอาเรื่องครับทุกวันนี้ที่ขึ้นศาลเนี่ย
อืม
ทั้งหมดกษัตริย์เป็นคนทำครับ เพราะรัฐบาลจะทำอะไรนี่กษัตริย์แม่งเซ็นไม่เซ็นอยู่ที่มันน่ะ มันเนียนน่ะ คณะราษฎรทำให้กษัตริย์มันเนียน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่รักเจ้าต้องรักคณะราษฎรเพราะคณะราษฎรทำให้กษัตริย์มันมั่นคงขึ้นโดยการเนียนครับโดยการใช้อำนาจแอบแฝง
อืม เพราะยุคสมบูรณาสิทธิราชย์คือมีเกิดเหี้ยอะไรก็ด่ากษัตริย์อย่างเดียวเพราะเขาทั้งบริหารเองด้วยใช่ไหม
ชนโดยตรง ใช่ ใช่คือมัน
ใช้อำนาจเอง
ผมถึงบอกว่านะ คุณล้มต้องล้มให้สะเด็ดน้ำถ้าล้มไม่ตรงนะมันจะดื้อยาครับ
ครับ
อันนี้คนที่เรียนหมอหรือคนที่ไม่เรียนหมอแต่อ่านหนังสือหมอจะรู้เรื่องดีว่า
ครับ
คุณทำให้เด็ดขาด ไอ้ที่ผมพูดนี้ไม่มีความจริงคุณฟังเฉยๆอย่าซีเรียสนะครับ
อย่าไปเชื่ออย่าเพิ่งไปเชื่อ
คุณอย่าเพิ่งเชื่อนะ ผมอยู่ในป่าผมเรียนวิชาหมอแบบหนึ่ง อยู่ในเมืองเรียนแบบหนึ่ง อยู่ในเมืองเรียนบอกว่า ถ้าคนไม่สบายเนี่ย คุณต้องใช้ยาจากน้อยไปหามาก จากอ่อนสู่แข็ง เป็นไรหนูเจ็บคอค่ะ อาการไม่ดีนะเจ็บหน้าอกด้วยอ๋อ เอายาที่ไปกินครึ่งเม็ดก่อนนะ อีก2 วันมาไม่หายค่ะคุณหมอ เพิ่มเป็นเม็ดหนึ่ง คุณหมอยิ่งกินยิ่งเป็นแรงเพิ่มเป็น2 เม็ด คุณหมอหนูจะตายแล้วนะคะกิน3 เม็ดอันนี้แหละครับมันดื้อยา
ดื้อยา
คณะราษฎรเหมือนกันครับคุณดื้อยาคุณมีกษัตริย์เป็นประมุขมันทำให้กษัตริย์ไม่เข้มแข็งเพราะว่ามันอำพรางตัว มีอะไรกูไม่รู้กูไม่รู้คนอื่นทำ ถ้าเป็นระบอบสมเด็จราชมันทำเองอ่ะมันหนีไม่พ้นมันเซ็นเองมันทำเองเป็นรัฐบาลเอง
รูปแบบของระบอบในปัจจุบันเนี่ยเป็นการดื้อยามาจากปี2475หรือ
อันนี้เป็นแง่มุมหนึ่งนะครับผมไม่ได้ว่าคณะราษฎรนะ ผมพูดว่าผลมันออกมาเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกเขาคิดว่าเขาเก่งแต่มันออกมาเป็นอย่างนั้นคุณใบตองแห้งเขาเขียนนะครับ ใบตองแห้งนี่เด็กเตรียมอุดมนะเด็กสวนกุหลาบจะมาเถียงผมก็ไม่ว่าเลยนะเขาเป็นรุ่นเดียวกับหมอเลียบเขาพูดเองนะผมไม่รู้นะ
เขาก็เตรียมทั้งคู่
รุ่นน้องผมไม่รู้กี่ปีสัก 8-9 ปีมั้ง